สมชาย ศรีภูมิก็เป็นอีกพระเอกท่านหนึ่งนะครับที่เสียชีวิตในเดือนตุลาคม แต่ว่าคุณสมชายนั้นเป็นพระเอกยืนระยะเวลาไม่ได้นานนะครับเรียกว่าไม่ค่อยโด่งดังในทางจอเงิน มาโด่งดังทางจอแก้วก็เรื่องนี้แหละครับ หนังทีวีชุดเรื่องขุนแผนผจญภัยที่สมัยก่อนฉายเป็นตอนๆนะครับแล้วก็ออกฉายไปทั่วประเทศเลยนะครับ เรียกว่าทำให้คุณสมชาย ศรีภูมินั้นรับงานแสดงอื่นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าต้องรับบทเป็นขุนแผนเจ้าเมืองกาญนะครับก็เลยไปรับบทอย่างอื่นไม่ได้นะครับทำให้ผลงานภาพยนตร์นั้นมีไม่ค่อยมาก แต่ว่าในช่วงก่อนที่จะเล่นเรื่องขุนแผนผจญภัยนั้น คุณสมชาย ศรีภูมิก็ยังคงแสดงหนังนะครับในบทตัวเด่นแล้วก็ตัวรอง ให้กับหนังไทยหลายๆเรื่องนะครับหลายคนจะจดจำได้นะครับเล่นกับพระเอกมิตรชัยบัญชาก็เล่นนะครับ ในช่วงที่ท่านเลิกลาจากวงการภาพยนตร์ไปแล้วนะครับก็เรียกว่าเงียบเลยนะครับท่านไม่ค่อยจะออกสื่อออกสังคมนะครับ พอผมได้เบอร์โทรศัพท์มาในช่วงนั้นผมก็เลยติดต่อท่าน แล้วก็ทาบทามชวนท่าน ให้มาประทับรอยพิมพ์มือพิมพ์เท้า ที่ลานดาราของหอภาพยนตร์นะครับกว่าจะคุยกันได้นั้นแรกๆท่านจะบอกว่าท่านไม่อยากออกสื่อนะครับท่านไม่หล่อเหมือนเดิมนะครับบอกอย่างนั้นนะครับ ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับขอให้มีโอกาสมาก็มาแล้วท่านก็มาที่ หอภาพยนตร์นะครับ ก็มาเล่าเรื่องความหลังนะครับเล่าเรื่องว่า เล่นหนังเป็นพระเอกก็ไม่ค่อยจะโด่งดังนะครับคน สู้พระเอกมิตรชัยบัญชาไม่ได้นะครับสู้พระเอกคนอื่นไม่ได้เพราะว่าความที่บางคนบอกว่าหน้าตาเหมือนคุณสมบัติเมธานี ก็เลยทำให้ไม่ค่อยจะได้รับงานการแสดงนะครับจนกระทั่งมีคนมาชักชวนท่านให้ไปเล่นเรียกว่าเป็นหนังทีวีนะครับสมัยก่อน หนังทีวีชุดเรื่องขุนแผนผจญภัยท่านก็ไปเล่นนะครับปรากฏว่าโด่งดังขึ้นมานะครับก็เลยผูกขาดเล่นเป็นขุนแผนเจ้าเมืองกาญอยู่หลายปีนะครับคนก็เลยจดจำนะครับในวันที่ท่านมาที่หอภาพยนตร์นั้นท่านได้นำชุด ที่ใส่ในการแสดงหนังเรื่องขุนแผนผจญภัยนะครับซึ่ง ต้องตัดกันหลายครั้งนะครับเพราะว่าเป็นการถ่ายหนังที่ใช้ระยะเวลานานนะครับก็นำชุดขุนแผนหนึ่งชุดนะครับมามอบไว้ให้ที่หอภาพยนตร์นะครับคุณสมชาย ศรีภูมินั้นเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ พวกเราพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลกและกลุ่มวัยหวานวันวานกรุงเทพจัดกิจกรรมฉายภาพยนตร์เพื่อรำลึกถึงท่านในวันที่ สี่ ห้า หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกิจกรรมรำลึกถึงศิลปินดาราที่เสียชีวิตในแต่ละเดือนนั้นพวกเราจัดมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาถึงเดือนนี้ก็เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะจัดอีกตลอดไป เรียกว่าทุกๆเดือนนะครับ มีการนำผลงานภาพยนตร์ของศิลปินดารา ลักษณะเป็นอย่างนี้แหละครับ ตัดต่อให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาฉายเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รำลึกถึง ความเป็นศิลปินดาราของแต่ละท่านนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างบางตอนของภาพยนตร์ที่ฉายรำลึกถึงคุณ สมชาย ศรีภูมิ